หวังว่ารอบนี้เราน่าจะเจอสิ่งเหนือธรรมชาตินะ กูอยากเจอมากเลยอะสิ่งเหนือธรรมชาติอะตำนานพื้นบ้านอะไอ้เหี้ยกูต้องการตามหามันมานานแล้วเว้ย
เอ้ย นี่ วะ นี่คืออะไรวะ
ว่ากันว่ามันจะมีเหมือนแบบเป็นมอนมั้ง แต่งตัวเหมือนนายอำเภออะแต่การที่จะสปอนมันได้มันต้องมีทำเป็ดอะเออไม่ไม่ใช่ทำเป็ดอันเดียวกับที่กูมีนะ
เหี้ย
ไอ้ฟ้าไปไหนวะไอ้ฟ้า อ้าว
ว่าไง
อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างบน
ข้างบนข้างบนเหรอ ไม่ทำมันตรงนั้น แล้วมันลงได้ปะนั่น เอ้ย เป็นไงบ้างวะเพื่อนไปทำอะไรบนนั้นน่ะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเพื่อนแม่งโดนหลอก
โดนหลอก ไปกระเป๋ากูเปิดหมดแล้วไม่มีอะไรละ
โดนหลอกอีกแล้ว อ้าวทำไมวะ
กระเป๋ากูเปิดหมดแล้วไงมันไม่มีอะไร
ไปอ๋อเมื่อกี้ไปเปิดแล้วโอเคไปได้เวลาแล้วเพื่อน
ใช่ ตัวมึงมีอะไรในช่องเก็บของไหม
กูมีแฟร์กับเข็มทิศแล้วก็มีมะพร้าวเสี้ยวหนึ่งเอาไว้แดก
ไอ้แค่ไอ้แฟร์เข็มทิศมึงเอาทิ้งเลยก็ได้มั้งมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเก็บมากับตัวของนำโชค
เฮ้ย
ไปไปเอากระเป๋ากัน
เฮ้ยสีขาวน่าจะมีประโยชน์อยู่
ในไม่รู้ว่ากล่องกระเป๋ามันส่งผลอะไรไหมแล้วเกิดแบบต่อให้สีขาวก็ไม่สีขาวอ่ะอุ้ย มีเดน้ำด้วยกินเลย
เพราะว่าของสีขาวอ่ะมันจะเอาไว้เอาเออมันเหมือนแบบอุปกรณ์จำเป็น
อืมก็จริงไปได้เวลาปีนกันละได้เวลาลุยของจริง let's go ขออนุญาตนะ
ไปทางขวาไหมเฮ้ยเฮ้ย
เสียงเพลงแม่งดังดังไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
โอเคปิดเสียงเพลงมาละ
เดี๋ยวไปทาง ขวาก่อน
เฮ้ยเนี่ยทางซ้ายมีกระเป๋า
แล้วเดี๋ยวขึ้นรอซ้ายดีกว่าไปเปิดกระเป๋าไปเปิดกระเป๋า
ได้แล้ว เว็บ มีอะไรไหมครับ
รอบ รอบนี้เราจะตายที่ลาวายไปในอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ตายหรอก
เฮ้ยกระเป๋า
เอามะพร้าวมากินเลยแล้วกันอันนี้มากินได้เยอะ
เฮ้ยมันเอ้าอันนี้กระเป๋ามึงนี่
กระเป๋ากูสิเพื่อน เอ้ยอันนี้กินให้หมดเลยมั้งมามากินกันเลยก็ได้มั้งเพราะว่ามันให้
เฮ้ยนั่นของ
energy อ่ะงั้นเอาไปเลยก็ได้
ก็ได้นะ
กินคนละสองคำ
เอามันให้เนจีอ่ะงั้นก็เอาไป
เดี๋ยวกูกินก่อนแล้วมึงก็กินมีสองคำ
เอามึงป้อนกูมาเลยก็ได้
เรียบร้อยโอ เคไป
thank you
เฮ้ยบนนั้นมีกระเป๋าอีกแล้ว
เฮ้ย มึงมีกระเป๋าอีกแล้ว
กระเป๋าเยอะจังอ่ะเฮ้ยแต่ทางนี้เหมือนจะไปได้นะตรงเนี้ยทางนี้เหมือนจะไปได้เยอะเลยไปได้
เออมีกระเป๋าอีกแล้ว มึงลองไปดูลองไปดู
ยาวเลย
ได้ let's go ไปเลยเพื่อน
นะดูดิมีอะไรไหม
เอ้ยชมวก
ยิงตรงไหนเดีย
ไอ้เหี้ย ตาโง่
อะไรวะ
ดูตาโง่
ลูกตาเอ้ยของนำโชคเรานะ
โอ้ไม่มีแรงเอื้อ
โอ้ไม่
แป๊บ เดี๋ยวรอกูแป๊บ
มาเร็วกูรอจับมือมึงอยู่
อ๋อมันกด มันกดเซตไอ้นี่ได้นี่หว่าแบบเวลาพัก
เข้ามาโอเค
โอ้ย thank you
เอาตรงนี้ไปไหนได้อีกปีนไปเลย
ได้ปะ
อุ้ยโอ
โอ้
้
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเกือบตกเหี้ยปีนไปได้ปะ
ถ้ากูตกไม่ได้ว่ะโอ้เหี้ยเจ็บ
เจ็บนะเจ็บนะ
เออเจ็บว่ะไม่เอาไงดีวะไปทางไหน
อาจจะอาจจะอย่างนี้ได้อยู่
เฮ้ยไอ้เอ้ยไม่ได้นี่หว่าจะบอกว่าไปก้อนหินใช่ไหมเตาะไปได้ไหม
ตรงนี้ได้อยู่ถ้าเราไม่ได้ห่วงของมาก
อืม มึงได้ปะเออได้
ได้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  โอ้โอ้ว้าวว้าว
กูว่ากะว่าจะเซ็ต เซ็ตตรงนี้มัน มันถึงปะ
โอเคถึง อุ้ยบนเขียวไม่เอาไม่แดกไปเร็ว โอเค
ปึ๊บอ่ะ
ถ้าเราไม่ห่วงของเราอาจจะไปถึงได้
ได้ ถึงว่าน่ามันจะไม่น่าจะสูงมากเลย ไปเฮ้ยกระเป๋าอีกแล้วไอ้เหี้ย
ด่านแรกไม่สูงหรอก <laughs> กระเป๋าแยะ มีไรอ้ยอันนี้ดีเก็บไว้แฟร์นี่
เฮ้ยลูกุอม แปลก็ใช้แล้วคว้างก็คือหมุน อ้าว
<laughs> ไปได้ไม่สูงเท่าไหร่
บอก
ทางนี้ไปได้เปล่าวะ ทางซ้ายน่าจะดีกว่าวะ
ไปเออไปทางไปทางขวาไหมนะหรือว่าซ้ายซ้ายดีกว่าไหมเพราะซ้ายมันเป็นลูกไอ้นี่อยู่นะ
ทาง ซ้ายน่าจะไปได้กว่าโอ้ย ใช่มันเป็นมันเป็นร่องอ่ะให้เราปีนได้
เออ ก็เดี๋ยวไปทางซ้ายดีกว่า ไปนี่น่าจะขึ้นได้
ทางนี้ดูไปก่อน
เออขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นได้ขึ้นได้
เฮ้ยมีสะพานด้วย
เย็บเฮ้ยตรงนั้นมีกระเป๋าวะ
อ้าวตรงไหนอ่ะ
ตรงหน้ามึงอะ
อ้าวแล้วกูลงมา
ไม่มีเนาะไม่มีนะโอเค อ๋อมีแต่สะพาน
เออเนี่ยมันเป็นสะพานที่บอก
โอเค สะพานจะขาดนะ
อืม เอ้ย
ไปโลด let's go
หิน รอบไหม
ถ้าล้อล้อได้เดี๋ยวล้อดีกว่าไปทางซ้ายเลาะทางซ้ายยาวๆ
อืม ไป
เฮ้ยกระเป๋า
เดี๋ยวไปขวาแล้วเฮ้ยมีกระเพาะอีกแล้ว
กระเป๋ามีอะไรโอ้ยบันเดจ
เฮ้ยมีรักษา
รักษาเล
thank you
ย นี่ มันเลาะได้ป่าวะเลาะไปสุดได้ป่าวะ
กูว่ามาทางนี้ก่อนไหม ทางนั้นมันจะขึ้นได้เหรอ
น่าจะมันมีมันเป็นมันยังไปได้อีกอะ
เออ แต่ตรงนี้กูว่ามาทางนี้แล้วก็เลาะค่อยๆเลาะไปอย่างนี้ดีกว่า
ไปดูก่อน ขอไปดูก่อน มีมีแต่หมอกขาว Let's go
โอ้ อืมไปได้
โอเค ยังโอเคดี ฮะ ไฟฟ้า โอเค เดินทางอย่างปลอดภัย แต่ก่อนอื่นขอกินก่อน ครับ
พี่จ๋า
เฮ้ย
ได้ยินไหม
ไอ้ฝีไอ้ฝีเฮียนี่แม่ง มึงตายตอนไหนอะ
<laughs> ก็ที่กูที่กูเงียบแบบอันนั้นแหละคือกูตกคือกูอะทำที่พักเราไอ้นั่นน่ะไอ้ที่ยึดยึดตรงพักอะจุดพักอะ แล้วกูกดดึงตัวเองไม่ทันกด
อ่ะฮะ
อี ไม่ทันเว้ยกูตกจากที่สูงอะกูเลยหักขาหัก
ไอ้เหี้ยนั่นคือ
แล้วกูก็แบบเอาชิบหายแล้วกูทำไงดีวะ
นี่คือเรื่องราวที่แท้จริงของคุณสินะ
เออ คือพอมึงบอกว่าไอ้ฟ้าอยู่ไหนบอกกูบอกว่าไอ้ช่วยด้วยโอเคไม่เสียงไม่น่าจะไปถึง
ไม่มีใครไม่มีใครได้ยิน
นี่เออแล้วแล้วศพกูคว่ำอยู่อะแบบนอนคว่ำอะเหมือนคนนอนพักผ่อนอะ
เนี่ย ถึงละ
มันมันชุบได้ป่าวะเอ้ยนั่นมันชุบได้มันชุบได้นี่
ได้ชุบได้ชุบได้ชุบได้ เออ
อืม <laughs> เราเรียกอะไรค่ะ
เกิดเลย
เอ้ยแต่เดี๋ยวไอ้ตรงเลือดดำๆมันก็หายใช่ไหม
นี่อัน เอ่อมันต้องหายากินอ่ะ
ที่มัน
อ้าวแล้วกระเป๋าไปไหนอ่ะ เอาไม่มีเหรอ
เอาเมื่อกี้เห็นอยู่นี่ไปไหนอะ
ใช่เมื่อกี้กูเห็นว่าเป็นกระเป๋าเลยไปไหนล่ะ
อ๋อน่าน่าจะพอไอ้นี่ปะ
ตายเกิดรอบนึงเหรอ
ไม่ได้นี่เออ อ่ะ
เฮ้ยรอบนี้แม่ง ง่ายว่ะไม่เหมือนตอนที่กูเจอกับเอ็มตอนนั้นคือแบบมีแต่เถาวัลย์อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยแม่งมีหนามด้วย
ของกูก็ก็ที่กูเล่นคนเดียวอ่ะอ่ะเออ
มันมีหนามอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะ
ตอน ตอนที่กูเล่นคนเดียวอะกูเจอทวันนะกูแบบฮะทวันที่หมายถึงเป็นตัวหนามอะหญ้าหนามอะ
เออนั่นแหละอันเดียวกันเลย
แล้วแม่งก็มีผาขวางสองชั้นนะกูแบบโอ๊ยกูจะไปยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้ถ้าเกิดเรามีของปลาแล้วปลาใส่รังรังผึ้งนะกูอยากกินน้ำผึ้ง
ก็ได้นะ เฮ้ยอือหือ กดไม่ทันว่ะ
ค่อยๆลงก็ได้นะลูก
เออ
อ้าวกินมึงกินพริกเหรอ
เออ ไอ้เหี้ยมึงอย่าพ่นกูสิกูจะตายแล้ว
<laughs> นี่นี่นี่อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยปะ
เออโคตรเหี้ยเลยลำบากลำบนเหลือเกินไม่อร่อยเลยกูเนี่ย
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยไปไหน อันนี้อร่อย
โอ้ยสันแล้วกูติดไฟสักพักเลย
รอรอก่อนมันลดได้เอ้ยอันนี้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 น่าจะช่วย
ไม่เป็นไร เออเอออย่าอย่าอย่านะมีพิษไม่เอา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 อย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ส้มอ่ะนะ
กูไม่ไว้ใจกูกลัวไอ้เหี้ย
มันไม่ติดพิษเนี่ยมันติดพิษตรงไหนเนี่ย เออมันเพิ่ม stamina
เยลโล่ โอเคโอเค
คุณต้องเชื่อลูกเสือสำรองนะครับนี่ต้นติดพิษต้นนี้นี่นี่นี่เนี่ย
โอเค เอ้ยรุ่นใหญ่เฮ้ยมันมีหลายผลเลยนี่หว่าตรงเนี้ย
ใช่ ไหนลองเด็ดที่ผมกินหน่อยสิครับว่ารสชาติเป็นไง
โอ๊ะ อ่ะเดี๋ยวป้อน
ไม่เอาไม่กิน ไม่กิน
เอื้อ มากินกล้วยชมพูกล้วยชมพูอร่อย
<laughs>
กล้วยชมพูฉันจะเออไอ้เหี้ยเอ้าไม่มีแรงเหรออ๋อต้องรอ เฮ้ยจุก
จุกหลบเฉย ป่าป่าจริง หลบกูได้ไงกัน
แกแกไม่รอดแน่
ปีนหนีเลยปีนยังไงก็ได้
ไอ้เย้ย
ปีนไม่ได้ลินน้อง
เอามันปีน
<laughs>